นะครับผมนะครับปุ่มสี่เหลี่ยมก็จะเป็นการตีเบาๆนะครับผมนะฮะแต่ก็เลือดก็น่าจะไหลไม่เบานะครับโอเคครับผมนะฮะปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่ม O นะครับการใช้ skill นะครับผมนะครับนี่ต่อยก่อนนะครับแล้วก็กระโดด นี่นะครับผมนะฮะแล้วก็ปุ่มต่อไปก็จะเป็นสี่เหลี่ยมบวกกับ X นะครับอันนี้กดใช้พร้อมกันก็จะเป็นท่าไม้ตายของคูกะเลยนะครับผมนะฮะ นี่แล้วก็ยังมีเทคนิคมากมายภายในคลิปนะครับผมนะให้ท่านผู้ชมดู นะครับภายในคลิปกันเลยนะครับผม
Everybody fucking jump!
แล้วกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าผมช่อง DDhit อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมนะฮะก็จะมาสอนการใช้ปุ่มต่างๆนะครับสำหรับในเกมKamen Rider Climax Hero นะครับผมนะฮะซึ่งแน่นอนครับในเกมนะครับหลายคนนะครับที่เล่นอยู่นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าปุ่มนี้ใช้ยังไงเพียงแค่กดมั่วๆไปนะครับผมนะฮะแต่ละปุ่มมันมีทริคการเล่นนะครับและผมก็จะเล่นกับ Mask Rider ตัวแรกนะครับผมนะฮะในยุคนั้นเลยนะครับผมนะฮะซึ่งแน่นอนครับก็จะเป็นร่าง ultimate ต่างๆที่ผมมีครบแล้วนะครับผมนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมา เลือกเป็นมาสเตอร์คูกะเอาเป็นร่างรวมแล้วกันนะผมไม่ได้มารีวิวเจ้าตัวฮีโร่นะผมแค่มารีวิวการใช้ปุ่มนะครับโอเคครับวันนี้ก็เจอกับเจ้านี้แล้วกันนะครับ G4 นะครับผมนะร่างสุดยอดนะครับของ GTX นะครับผมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยว มากันในเกมนะครับผมนะฮะก็ง่ายๆนะครับที่ผมจะสอนกันนะครับปุ่มแรกนะครับผมนะฮะก็คือปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินเข้าไปใกล้เจ้า G4 ก่อนสี่เหลี่ยมแล้วกดทีนึงนะครับนี่แน่นะครับผมนะฮะทีนี้ก็จะเป็นปุ่ม สี่เหลี่ยมนี้เราก็กดไปเรื่อยนะครับผมนะครับนี่กดไปเลยนะครับผมนะฮะเป็นการตีเบานะครับผมนะฮะตีเบาๆนะครับเอาไว้เย็บนะครับ ส่วนที่2คือจะเป็นตีหนักนะครับปุ่ม X นะครับผมนะปุ่มเดียวนี่นะครับต่อย เย็บเข้าไปนะครับผม ตีนี่นะครับ ปุ่มที่3นะครับก็จะเป็นปุ่มใช้ skill นะครับกดรัวๆปุ่ม O นะครับผมนะฮะนี่กด2ครั้งนะครับใช้ skill นะครับผมตีนะครับ และปุ่มที่3นะครับผมนะฮะก็จะเป็นปุ่ม เดี๋ยวนะอันนี้ปุ่มใช้ skill ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูปุ่มที่3นะครับปุ่มที่3ก็จะเป็นปุ่ม L นะครับพุ่งใส่นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมลองพุ่งใกล้ๆดูนี่นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ 1 2 3นี่นะครับผมนะฮะเป็นไง1 2 3พุ่งนี่ ไหมง่ายๆครับทีนี้ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนร่างนะครับผมนะครับนี่ กดปุ่มเปลี่ยนร่างนะครับ ชึบนะครับเห็นไหมฮะสวยงามครับฟึบเห็นไหมฮะโอเค และปุ่มที่หลายคนรอคอยนะครับก็จะเป็นปุ่มท่าไม้ตายนะครับสี่เหลี่ยม X พร้อมกันนะครับผมนะฮะ จะเป็นปุ่มท่าไม้ตายนะครับวิ่งวิ่งโอ้โหโคตรเท่ครับท่านผู้ชมดู สุดๆครับเป็นไง อย่างสวยนะครับผมนะฮะ โอเค <laughs> แรงด้วยครับท่าไม้ตายของคุกะนะครับร่างแรกนะครับบอกเลยนะครับร่าง Ultimate Form ทีนี้เราก็จะลองต่อสู้กับเจ้า G4 ดูนะครับผมนะฮะว่าใช้ในการต่อสู้จริงได้ไหมนี่ นี่นี่นี่แน่มาดิเข้ามาดิ นี่แน่เป็นไง เข้ามาเข้ามานี่ท่าไม้ตายเห็นไหมฮะเรากดรัวๆเห็นไหมเรามันคล้ายๆกับ skill เล็กอ่ะของคุกะนะครับ แล้วร่างนี้ผมก็ชอบนะสวยดีนะครับดูนะมีขอบทองที่ว่าหัวเข่าด้วยนะครับไป นี่นี่นี่แน่เป็นไง นี่นี่ นี่นะครับผมนะฮะ เปิดค่าพลังนะครับมานะครับ Ultimate คุกะนะครับผมมาเลย มา โอ้มเรียบร้อยครับผมนะโคตรแรงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะคลิปสอนใช้ปุ่มเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวร่าง ขั้นสุดยอดของคุกะนะครับผมนะฮะ